คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทุกตัวเลขที่ทำขึ้นได้มาจากการคำนวณ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เมื่อทราบแล้วเชิญเข้าไปรับชมด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับช่องถาวรออนทัวร์นะครับต่อจาก เมื่อวานนี้ครับ ซึ่งเราได้หลัก10บนเข้ามานะครับ วันนี้เป็น วันที่นะครับ15 พฤษภาคม 2565 นะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็หวยออกแล้วนะครับ 16 พฤษภาคม 2565 นะครับ ครับเตรียมปากกาสมุดดินสอเลยครับผมจะสรุปให้แล้วนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ได้10บนมาแล้วนะครับและตัวเด่นก็35ครับเราก็สามารถจับคู่กันได้แล้วนะครับเพราะว่า เลขไม่ชนกันครับ35ก็ไม่ได้ชนกับ192ครับ ดังนั้นครับ เราก็ได้ตัวเด่นเข้ามานะครับ นี่ครับในเลข13 15 93และ25ครับเพิ่งเหลือ4ตัวนี้เองนะครับซึ่งเราก็ได้ตัดทิ้งอีก2ตัวนี้นะครับ แต่ ตรงนี้นะครับก็มีสิทธิ์ออกได้เหมือนกันครับที่วงไว้ครับเพราะว่า เด่น3และ5นะครับ ถ้าเลขหลัก3และ5ของเราไม่หลุดนะครับก็จะมาที่2550นะครับ93ครับ13 36 15 56 57นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ เป็นตัวล่างครับ2ตัวนี้ที่วงไว้ครับล่างครับ ให้ตั้งแต่วันที่6พฤษภาคมแล้วนะครับ ครับ คราวนี้นะครับเราจะมาสรุปบนล่างกันเลยนะครับสรุปบนล่างกันเลย แต่ก่อนสรุปครับก็จะพามา นี่ครับ สูตรหน่วยบนนะครับสูตรหน่วยบน สูตรหน่วยบนครับ มาดูวิธีการทำสูตรหน่วยบนว่าเขาจะ ให้เน้นตัวไหนครับวันนี้ นะครับ1 กุมภาพันธ์นะครับ นี่ครับใช้9หลักแสนนะครับ คูณ5นะครับ แล้วก็มาบวกด้วย คูณ5เสร็จนะครับมาบวกด้วยหลักหมื่นนะครับ2ครั้งนะครับหลักหมื่นบวก2ครั้ง แล้วก็ หลักหน่วยเลขท้ายรางวัลที่1ครับอีก1ครั้งแล้วก็ หลัก10ครับเลขล่าง2ตัวครับคือหลัก10 2ครั้งนะครับ ได้เท่าไหร่ก็นำมาวางเป็นเลข1หลักนะครับ เป็นตัวเลข1หลักนะครับงวดนี้นะครับ คอยดูครับ เราจะคำนวณ เอาลัดเลยนะครับ ครับ หลังจากอธิบายไปนะครับเดี๋ยวผมขอซูมนิดหนึ่งครับเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ ครับ ครับ งวดก่อนนะครับ นี่ครับ16 เมษายนนะครับ นี่ครับ3คูณ5เป็น15นะครับ แล้วก็คูณออกมานะครับ3คูณ5ทุกครั้งครับคูณออกมาก็ได้2นะครับผม ได้2นะครับ ครับ เราจะเริ่มวันที่2พฤษภาคมนะครับ เพื่อจะไปออกวันที่16พฤษภาคม2565คือวันพรุ่งนี้นะครับ ครับคูณกันเลยครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ใช้นะครับหลักแสนนะครับ คูณกับ5นะครับคูณ5ครับหลักแสนคูณ5 6 5เท่ากับ30นะครับ30หลักหมื่นบวก2ครั้งครับ30แล้วก็เป็น40เลยนะครับเพราะว่าบวก2ครั้งคือเลข5นี่ครับเป็น40นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับคือเลข2ครับ เป็น42นะครับ0ไม่มีค่าอะไรครับก็คืองวดนี้ ก็ได้เลข2นะครับ หลักหน่วยนะครับได้เลข2ครับนี่ครับ คือสูตรหลักหน่วยนะครับได้เลข2นะครับคราวนี้เรามาสรุปกันนะครับ เลข2ก็เด่นนะครับเลข1ก็เด่นนะครับ ครับ อันเมื่อกี้คือหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย แต่เลขมันไม่ตรงครับมันไม่ตรง อันนี้มันเป็นหลักสิบนะครับ เหมือนตัวนี้จะกลับด้วยนะครับเนี่ย ถ้ามา25ก็ต้องมา52ด้วยนะครับ ก็เน้นให้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเผื่อเลขตัวนี้มันหลุดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เสี่ยงมากครับระยะสั้นนะครับมันเป็นระยะสั้นนะครับเพราะว่ามันเป็น อย่างละตัวอย่างละตัวอย่างละตัวตัวเดียวนะครับมันมีสิทธิ์พลาดได้นะครับ เอานะครับ ความจริงก็มั่นใจทั้ง4ตัวนี่เลยนะครับ4ตัว ความจริงหมดนี่เลยนะครับนี่ครับที่ผมวงไว้นะครับ เลขเด่น5ครับก็มั่นใจครับ เด่น5เด่น3ครับก็ มี3มี5ครับผมก็ มั่นใจหมดนะครับมี3มี5นะครับ ทุกตัวเลยนะครับมั่นใจหมดเลย แต่ถ้ามาตัดนะครับก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนครับ13 15 93 25นะครับ ผมจะ เอาครับบนนะครับ บนนะครับ ตัวแรกครับ13 15 93 25เหลืออยู่แค่นี้นะครับ คือข้างบนนะครับ ล่างนะครับ คราวนี้ล่างก็ ผมให้ไว้ตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม 2565 นะครับให้ไว้นานแล้วนะครับ ก็ นี่ครับ07 08นะครับ ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ ให้ไว้นานแล้วก็ยังคงเหมือนเดิมครับ07 08นะครับ ครับ ครับ ชอบตัวไหนครับ จะกาให้แล้วนะครับตอนนี้จะ ทั้งหมดเหลือทั้งหมด4ตัวนะครับ ครับ วงไปก่อนเลยครับ ครับตัวแรกครับผม ตัวที่2ครับ ครับ ข้างล่างก็วงให้นะครับ วันนี้เอาอย่างละ2เม็ดนะครับผม นี่ครับ อย่างละ2เม็ดนะครับ เพราะว่า กันพลาดนิดนึงนะครับกันพลาดนิดนึง ความจริงข้างบนเลข50ผมก็ชอบนะครับเลข50นะครับถ้าอยากซื้อกันกันก็ได้นะครับเลข50นะครับ50กันกันไว้หน่อยก็ได้นะครับ สวยเหมือนกันครับเพราะว่า มันเป็นเลขที่ชอบมากเลยครับ แต่ก็มันไม่เข้ากับหลักสูตรนะครับก็เลย ไม่ได้เอามาลงนะครับ ครับถ้าอยากซื้อก็อยากเล่นก็เล่นแค่2ตัวนะครับก็ตัวนี้นะครับ และตัวนี้นะครับบนล่างอย่างละ2ตัวนะครับ ครับผม อันนี้ก็คือแนวทางนะครับ ถามว่า ผมชอบตัวไหนนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นเลข07นะครับแต่08ก็เด่นมากครับเพราะว่า มันเด่นกว่า07นะครับแต่ว่านะครับแต่ว่ามันเป็นเลขดับนะครับมันตรงกับเลขดับ ก็เลยไม่กล้าเสี่ยงที่จะให้ตัวใดตัวหนึ่งไปนะครับ ก็เลยต้องให้ทั้ง2ตัวนะครับ07 08ครับกลับด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องกลับนะครับถึงจะเป็นสูตร ตรงก็ช่างครับแต่ต้องกลับด้วยครับเดี๋ยวกำกับไปให้ครับ เดี๋ยว เผื่อซื้อเอาไม่ยอมกลับนะครับตับแตกครับ ครับผม ครับ นี่ครับกลับด้วยครับ ชัดไหมนะครับ บนล่างนะครับ16 พฤษภาคมครับ 2565 ครับ ความจริงเลข25นี้ผมก็ ไม่ค่อยชอบเท่า51นะครับแต่ว่า พอดีนะครับเลข ที่มันเป็นสูตรเด่นนะครับมันมาชี้ที่25นะครับ แต่ ความจริงผมชอบ15 16มากกว่าครับเช่นตัวนี้ครับ15 16นะครับ16ก็ชอบครับแต่ว่า สูตรผมมันเด่นที่3กับ5ครับ6ก็เลยไม่เด่นครับความจริงชอบ16มากเลยนะครับ หรือใครชอบตามมุมนี้ก็เอาได้เลยนะครับแถวนี้ครับที่ อยู่ในล็อกนี้นะครับเขาอาจจะออกนะครับนี่ครับล็อกนี้นะครับ นี่ครับล็อกนี้นะครับ12ตัวนี้ครับ นี่ครับซึ่งงวดที่แล้วครับก็สูตร เก็บตังค์ครับ ก็เข้านะครับสูตรตังก๋วยเตี๋ยวเราก็เข้าครับ งวดนี้น่าจะเป็นสูตรเสือนอนกินกับสูตรเจ้ามือร้องไห้น่าจะเข้าบ้างครับ นี่ครับหรือไม่แน่ครับอาจจะออก80ข้างล่างก็ได้นะครับ ก็ กันไว้หมดแล้วนะครับในนี้นะครับผมล็อกดีแล้วครับ ถ้าความมั่นใจก็มั่นใจอยู่แล้วนะครับ ผม เพราะเลข07นะครับ ก็ไม่มีเลขดับไม่มีเลขอะไรนะครับเป็นเลขที่เด่นมาก แต่เด่นที่สุดก็คือ08นะครับแต่ตรงกับเลขดับนะครับ ก็เลยมา สู้เลขดับหน่อยนะครับ08งวดนี้นะครับ เอาครับผม ถ้าชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าชอบ เอาครับ ถ้าชอบก็ จัดครับ ถ้าขัดก็ผ่านนะครับเพราะว่าเป็นแค่แนวทางครับตัวเลขอาจจะเคลื่อนที่ได้ครับ บางทีหลักไหนหลักหนึ่งผิดนะครับเช่นตัวเด่นผิดนะครับ35ผิดก็อาจมีสิทธิ์มาได้ทุกตัวเลยนะครับ ถ้า3กับ5หลุดก็อาจจะมาพวก8พวก9อย่างนี้ก็ได้นะครับ พวก2นี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมาตัวอื่นที่ไม่ได้วงในนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอเลยครับ นี่ครับ วงไว้อีกชั้นครับ ครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณผู้ที่รับชมและฟังจนจบครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ